สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน YouTube ครับเกี่ยวกับเรื่องเงินชาวนาครับตอนนี้มี2อย่างนะครับที่กำลัง จะจ่ายอยู่เดี๋ยวนี้นะครับอยู่ในช่วงนี้ ขอเล่าให้ฟังสั้นๆเพื่อความกระชับและเข้าใจง่ายๆครับ อย่างที่หนึ่งครับได้ชัวร์ หนึ่งอย่างครับก็คือเงินค่าบริหารและพัฒนา ไร่ละ500รายละไม่เกิน20ไร่ สูงสุด 10,000 บาทนะครับอันนี้ได้แน่นอนไม่ต้องทำอะไรเลยได้เลย แต่ ต้องเป็นเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวปี 63 เอาไว้แล้วนะครับ รอรับเงินอย่างเดียวส่วนจะได้ช้าได้เร็วก็ขึ้นอยู่กับธกส.ครับมี2แหล่งข่าวตอนนี้แหล่งข่าวหนึ่งบอกว่ารอหลัง26พฤศจิกาเพราะ26พฤศจิกาบอร์ดธกส.จะมีการประชุมหลังจากนั้น จะกำหนดวันจ่ายก็จ่ายหลังวันที่26พฤศจิกา อาจจะเป็นปลายเดือนพฤศจิกาหรือธันวาแหล่งข่าวหนึ่งบอกอย่างนี้ ต้องเข้าที่ประชุมบอร์ดธกส.ก่อน อีกแหล่งข่าวหนึ่งบอกสัปดาห์หน้า อาจมีข่าวดี ตัวนี้ จากการออกสื่อของโฆษกธกส.นะครับ โฆษกธกส.นี่ก็ออกสื่อกับ เพจ อนุวัฒน์จัดให้ก็บอกว่าบางทีไร่ละ500นี่อาจมีข่าวดีสัปดาห์หน้านี้เลยนี่ คือเรื่องชัวร์ๆอย่างที่หนึ่งก็คือเงินไร่ละ500รายละไม่เกิน20ไร่อันนี้ได้อย่างชัวร์ที่สุดเลย ไม่มีปัญหา อันที่สองก็คือมีอีกหนึ่งอย่างเงินชาวนา อีกหนึ่งอย่างนะครับอันนี้ต้องลุ้นนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคน ก็คือเงินโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปลือก5ชนิดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเขาจะจ่าย งวดแรกวันที่16พฤศจิกายนนี้อันนี้ข่าวชัวร์ข่าวกรองมาแล้วครับจ่าย16พฤศจิกายนแน่นอน นะครับแต่จะจ่าย16พฤศจิกายนได้ครบทุกรายหรือไม่นั้นต้องดูในวันที่16ถ้าวันที่16จ่ายไม่ครบทุกรายก็วันที่17 18 19แถวๆนี้ต้องจ่ายให้ครบทุกรายตามที่เป็นเกษตรกรที่มีสิทธิ์นะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ต้องลุ้นเดี๋ยวลุ้นยังไงจะพูดให้ฟังต่อ ลุ้นก็คือว่า มันเป็นโครงการประกันรายได้ ผู้ปลูกข้าว5ชนิดนะครับ มันลุ้นแบบนี้ครับลุ้นตามราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงซึ่งคณะกรรมการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเขาจะประกาศราคาข้าวออกมา ประกาศตามราคาโรงสีที่ซื้อส่วนใหญ่เขาซื้อกันราคาไหน นะครับแล้วก็เป็นเขาจะเอามาเฉลี่ยมาคิดค่าเฉลี่ยเขาจะไปสอบถามโรงสีหลายๆพื้นที่ดูว่าซื้อข้าวชนิดนี้ช่วงนี้ราคาไหนเขาก็จะออกมาประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเป็นงวดๆนะครับ ถ้างวดไหน ถูกจังหวะที่เราจะเป็นคนได้รับเงินในช่วงนั้นนะครับถ้าปรากฏว่าราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศออกมาต่ำกว่าราคาประกันรายได้ที่รัฐบาลตั้งราคาประกันเอาไว้เราก็จะได้เงินชดเชยส่วนต่างหรือว่าเงินประกันรายได้ข้าวนะครับ นี่เขาจึงว่าลุ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าช่วงไหน ที่ คณะกรรมการประกาศข้าวที่เราปลูก ประกาศออกมาราคาเท่ากับราคาประกันรายได้หรือประกาศออกมาสูงกว่าราคาประกันรายได้ ช่วงนั้นเราจะไม่ได้เงินนะครับซึ่งเกษตรกรแต่ละรายจะได้เงินประกันรายได้ คนละ1รอบเท่านั้นตาม ชนิดข้าวที่ปลูกและตามวันเดือนปีที่ระบุวันเกี่ยวนะครับส่วนจะได้มากได้น้อยหรือไม่ได้เลยขึ้นอยู่กับราคาประกันราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ประกาศออกมาแต่ละงวดซึ่งต่อไปจะมีการประกาศ ทุก7วัน ส่วนงวดแรกงวดที่1จ่าย16พฤศจิกายนนี้ขอแสดงความยินดีกับชาวนาทุกคนทุกท่านได้เกินส่วนต่างทั้ง5ชนิดข้าวเลยครับเพราะ5ชนิดข้าวนั้นประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมางวดที่1ต่ำกว่าราคาประกันรายได้ทุกข้าวเลยได้เงินทุกข้าวคลิปเราเสนอไปแล้วเรื่องประกันรายได้ข้าวนะครับ ก็แสดงความยินดี16พฤศจิกายนนี้ได้แน่นอน ผู้ที่จะได้เงิน เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ประกันรายได้งวดหนึ่งก็คือผู้แจ้งวันเกี่ยวข้าว ก่อนวันที่8พฤศจิกายน จนถึง8พฤศจิกายนนะครับ แจ้งวันเกี่ยวข้าว8พฤศจิกายน จนถึง สุดท้ายเลยก็คือวันที่8ก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วทุกข้าวราคาประกาศต่ำกว่าราคาประกันหมดได้ชดเชยทุกข้าวก็ได้เงินส่วนต่างสรุปแล้วชาวนา ที่ปลูกข้าวและประกาศ รายได้ ประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดแรกออกมาแล้วนั้นจะได้เงินทั้งสองอย่างเลยนะครับก็คือได้ประกันรายได้ข้าวไปก่อนนะครับส่วนไร่ละ500ก็รอ อีกตามที่ธกส.เขาจะประกาศวันจ่ายอีกครั้งนะครับ แต่ว่าต่อไปงวดต่อๆไปก็ไม่แน่งวดต่อๆไปก็คืองวด2งวด2จะประกาศทุก7วัน7วันประกาศครั้งหนึ่ง7วันประกาศครั้งหนึ่งก็จ่าย ข้าวชนิดไหนที่เราแจ้งปลูกไว้ช่วงที่เขาประกาศนั้น เราจะเป็นคนได้ตามช่วงวันเก็บเกี่ยว ข้าวชนิดที่เราปลูกถ้าต่ำกว่าราคาประกันรายได้ก็ได้เงินแต่ข้าวชนิดที่เราปลูกราคาเท่ากับราคาประกันรายได้หรือราคาสูงกว่าก็ไม่ได้เงินเขาเรียกว่า ได้เงินชัวร์ๆ1อย่างคือไร่ละ500ได้แน่นอนไร่ละไม่เกิน20ไร่อันนี้ได้ชัวร์ๆแน่นอน1อย่างอีก1อย่างต้องลุ้นตามราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงที่จะประกาศทุก7วันต่อไป สวัสดีครับ